สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะฮานอยวันนี้นะคะ วันที่19นะคะ เมื่อวาน8มาเต็มๆนะคะ สูตร887 8มา3ตัวเลยนะคะก็เสียดาย ไม่ได้จับให้เนาะ87เนาะ ตามต่อวันนี้นะคะให้7และ4ขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะเลขสูตร เน้น7475นะคะ